สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ มากันที่ราศีกรกฎค่ะ มากันที่ราศีกรกฎนะคะ ใน 1-16 มีนานี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading นะคะ โอเคไหมอ่ะ กรกฎจ๋า1-16 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วนะคะ คอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ 25 เมษายนนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจ add ไลน์มาคุยนะคะ มีคนมาสมัครแล้ว 7-8 คนแล้วค่ะ เกือบเกือบเต็มแล้วเนาะอาจารย์เปิดไม่ได้เป็นคอร์สใหญ่มาก โอเคค่ะ ขอไพ่หนึ่งใบให้กับคุณแล้วก็ดูสิว่าอาจารย์เปิดไพ่เป็นลักษณะแบบนี้ลองดูว่าชอบกันไหมนะคะ เปลี่ยนแบบในการเปิดมั่ง ถ้าอาจารย์เปิดแบบเก่ามันใช้พลังงานมากๆ ขี้ไพ่เยอะมากๆเลย เพราะนั้นลองเปิดแบบนี้ดูบ้างการอ่านไพ่หน้าเดียว โอเค ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Page of Cup ค่ะ ได้โอกาสจากอะไรมาคะ มีคนมาขอโอกาสหรือคุณไปขอโอกาสจากใครเขา การขอโอกาสไพ่ของ Page of Cup เป็นลักษณะของ การเฝ้ารอความรู้สึกที่ปรากฏออกมาในความรู้สึกที่แท้จริง การเปลี่ยนแปลง การสร้างสรรค์ การมีความคิดสร้างสรรค์ หรือเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เริ่มรู้สึกถึงใจตัวเอง เข้าไปในถ่องแท้ หรือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนราย เปลี่ยนอะไรก็ได้นะคะ แต่เป็นไพ่ชุดเล็ก เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้มีเด็กซนมันซนซนนิดหน่อยอยู่บนโต๊ะอาจารย์นะคะ โอเค ในความตอนนี้ความรู้สึกของคุณที่เป็นอยู่นะคะ ความรู้สึกของคุณนอนเจ็บปวดแขวนตัวอยู่บนความเจ็บปวดค่ะ มีใครสักคนที่มีคนรักแล้ว มีครอบครัวแล้ว มีลูกสองคนหรือเปล่า ในความรักที่คุณยังไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองใครเขาอยู่ คุณอาจจะโหยหาความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมั่นคง อยากได้บางคนอยากได้ครอบครัว อยากได้การแต่งงาน อยากได้ความรู้สึกที่มั่นคง คุณมีครอบครัวแล้วหรือเขามีครอบครัวแล้วคะ มีการส่องการสืบการเฝ้ามองกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ อย่าใจร้อนค่ะไพ่บอกว่าจะอย่าใจร้อนอะไรก็แล้วแต่ให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ถ้าคุณใจร้อน ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้คุณต้องเจ็บปวดอะในบางคนถ้ามีครอบครัวแล้วก็ระวังความสัมพันธ์ที่เข้าไปอยู่เป็น third party หรือได้แต่เฝ้ารอด้วยความอดทน ถ้าอยากได้โอกาสการพัฒนากับใครก็ระวังนิดนึงนะคะคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีครอบครัวหรือต่างคนต่างมีหรือคุณเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้นะคะ โอเคไหมอ่ะกรกฎไปต่อ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ถ้าความสัมพันธ์ดีๆเลื่อนผ่านเลยไปค่ะอันนี้สำหรับความสัมพันธ์ร้อน ความสัมพันธ์ซ้อนความสัมพันธ์ที่ third party ความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะโอเคไหมอ่ะ การตัดสินใจเลือกไม่ได้เขารู้สึกยังไงเขาตัดสินใจเลือกไม่ได้เลยว่าจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้รู้สึกกดดันรู้สึก ถึงการตัดสินใจไม่ได้ถึงกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงมีความเครียดอยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่ถามว่าอยากมีคุณไหม อยากมีคุณไว้ อยากมีคุณไว้ในชีวิตนะคะตัดสินใจเลือกไม่ได้หรือร้าระรังในการตัดสินใจที่จะเลือกบางครั้งก็อยากจะจบบางครั้งก็อยากไปต่อบางครั้งก็อยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะไปโฟกัสกับงานกับเงินจนลืมคุณก็เป็นได้คนคนนี้เป็นคนฉลาดอยากถือความสัมพันธ์ไว้ทั้งคู่ค่ะ คุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาคะกรกฎ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ยากลำบากเหนื่อยบางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ซ้อนเป็นความสัมพันธ์ลับๆคุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนแต่คุณมีใจให้กับเขาค่อนข้างมากแต่คุณมองถึงความสัมพันธ์ที่บางทีมันไปกันแบบว่า คุณอาจจะไปชอบคนที่เขาเจ้าชู้ก็ได้ ติดบ่วงติดห่วงกับความรู้สึกของคนที่เป็นคนระมุนทีเดียวอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ กับคนเจ้าชู้แล้วเขาก็ไม่หยุดอยู่กับคุณเพราะฉะนั้นระวังความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยนะคะโอเค กรกฎ แล้วเดือนมีนานี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรคะเดือนมีนานี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร10 ดาบค่ะยังเจ็บ ซ้ำๆยังเจ็บยังทุกข์ทรมานอยากเดินออกมาสู่สิ่งใหม่แต่มันยังมีผลประโยชน์เงินทองที่คาราคาซังที่ยังเคลียร์กันไม่จบไม่สิ้นและยังอยู่ในชีวิตของกันและกันยังเป็นเงามืดของกันและกันแล้วยังแก้ปัญหาในสถานการณ์นี้ไม่ได้แต่คุณก็อยากกลับไปกับความสัมพันธ์นี้นะรู้สึกยังอยากมีเขาอยู่อยากมีเขาไว้ในใจอยากมีเขาไว้ในชีวิตด้วยการที่คุณเองยังไม่สามารถตัดเขาขาดจากความรู้สึกของคุณเลย โอเค แล้วคนที่จากไปแล้วคนที่เลิกกันคนที่ไม่คบไม่คุยกันสามารถกลับคืนมาได้ไหมคะ เขาทำอะไรลับหลังคุณหรือคุณทำอะไรลับหลังเขาคะความสัมพันธ์ที่อาจจะกลับมาก็ได้ ถามว่าการความรักมันยังอยู่ตรงนี้ค่ะความรู้สึกดีๆมันคงอยู่แต่ถามว่ามีความรักอย่างเดียวไม่ได้ถ้ามีความรักแล้วมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กแล้วก็ไม่ชัดเจนกับเรานิ่งเฉยใส่เราแบบนี้ถามตัวเองดูว่าความสัมพันธ์แบบนี้จะเป็นยังไงเขานิ่งเฉยกับคุณค่ะเขาไปเริ่มบางคนในบางคนคุณหรือเขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วแล้วเขาเงียบเขานิ่งแต่ถามว่าเงียบแล้วนิ่งแล้วจะทำอะไรไหมล่ะอาจจะอยากจบความสัมพันธ์นี้ไหม Tower ค่ะ เขานิ่งไปเพราะเขาอยากจบจากความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ โอเค คุณอยากเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน คิดให้รอบคอบในความสัมพันธ์นี้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาคุย เขาไม่อยากอยู่ในรักที่เป็นสามเศร้าค่ะเขาไม่อยากเป็นตัว เลือก เขาอยากได้ความชัดเจนว่าเราสองคนจะเอายังไงกัน จะเอายังไงในทิศทางไหนจะไปต่อจะพอแค่นี้หรือในความสัมพันธ์นี้จะเป็นเพื่อนจะเอายังไงก็เอาเป็นความรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบว่าคุยมาจะเอายังไงจะพูดว่าอะไรจะเป็นยังไงประมาณนี้ อ่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม เหนื่อยเนาะความสัมพันธ์ที่ต้องแบกรับความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อยความสัมพันธ์ที่ยังถือเขาไว้ในมือ อยากเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆในชีวิตอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกกดดันความรู้สึกเจ็บปวด คุณจะยังคงอยู่กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังมีการเริ่มต้นใหม่กันได้และคุณยังคงอยู่ กับความสัมพันธ์นี้คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณมีทั้งคนใหม่และคนเก่าค่ะคนใหม่ก็ไม่ปล่อยคนเก่าก็ยังอยู่ยังวนๆเวียนๆป้วนๆเปี้ยนๆกันอยู่นะจ๊ะหนูจ๋าอ่ะ ถ้าฝากบอกได้เขาฝากบอกคุณ5ใบค่ะเขาจะฝากบอกว่าอะไรคะ เขาจะฝากบอกว่าอะไร บอกว่ารักที่เป็นอิสระค่ะรักที่ไม่ผูกมัดรักที่ให้อิสระซึ่งกันและกันรักที่มีอิสระที่จะรัก การเริ่มต้นกันใหม่นั้น มีอิสระที่จะอยู่อย่าจุกจิกจู้จี้อย่าทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ไปกว่านี้ อย่า อยากได้ความชัดเจนต้องคุยต้องเคลียร์แล้วก็ให้อิสระซึ่งกันและกันความสัมพันธ์นี้ถึงจะไปได้เขาบอกว่าบางครั้งเขาอยากให้ความสัมพันธ์ที่กลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ไม่เอาความสัมพันธ์ที่ทุกข์ แบบนั้นยังรักกันอยู่ เขายังรักคุณอยู่คุณล่ะ คุณล่ะ ฝากบอกเขา5ใบค่ะ คุณยังสืบยังส่องยังเฝ้ามองยังอยากขอโอกาสบางครั้งอยากได้ความชัดเจนอยากให้เขากลับมาคุณยังรักเขาเช่นกันยังมีการกลับมาแต่ถึงการกลับมานั้นก็ตามการกลับมาก็ยังไม่สนิทใจและไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันไปละความรู้สึกที่มันไม่สามารถแก้วที่มันแตก มันสามารถที่จะประสานเป็นหนึ่งเดียวได้ไหมไม่ได้มันยังมีแผลในใจอยู่ตรงนี้ คุณเองอยากกลับไปนั่นแหละบางคนบล็อก บางคนอยากปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกแต่เอาชนะใจตัวเองไม่ได้สุดท้ายก็อาจจะได้กลับไปเหมือนเดิมก็ได้ เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เคลียร์ปัญหาคาใจและอย่ามีใครอื่นนอกจากเขาค่ะขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าความรักยังคงอยู่ตรงนี้ ความอยากให้กลับมา อยากให้เริ่มต้นกันใหม่ อยากให้หลุดพ้นจากความรู้สึกเดิมๆ อยากให้กลับมาเป็นเงามืด อยากให้ยืนอยู่ตรงนี้ อยากได้ความชัดเจน และไม่อยากได้รักที่ไม่ถูกเลือก ไพ่แนะนำว่า การเริ่มต้นใหม่ ต่อให้คุณจากไปแล้วเริ่มต้นใหม่สักกี่ครั้ง ถ้าไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ ถ้าความรู้สึกเหล่านั้น ความเชื่อใจนั้น มันเกิดความรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจไปแล้วอะ มันเลยเกิดความทรมาน มันเลยเกิดความรู้สึกที่ ทุกข์กายทุกข์ใจกับคุณ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ย มันยังคงเป็นปัญหาสำหรับคุณสองคนที่ เขาไม่ชัดเจน เขาไม่เลือก เขาไม่ทำอะไรเพื่อความรู้สึกนี้เลย เขาอยากให้เราอยู่ในเงามืด แต่เขาก็ไม่เคยชัดเจนอะไรกับเราสักอย่าง เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อเราได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเหล่านี้ยังรักอยู่ ถ้าคุณทนได้ในความสัมพันธ์ที่เป็นเงามืด ก็ทนต่อไป แต่ถ้าทนไม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีไหม ความรักที่ดียังรออยู่คุณยังอยู่ข้างหน้า ไม่จำเป็นต้องรอรักที่เขาไม่เลือกนะจ๊ะ กรกฎ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ